สิพาขึ้นไปเบิ่งพิธีไหว้ปู่เนาะครับ อยู่เทิงภูเขา เป็นประเพณีไหว้ปู่หลุบเนาะครับ ลูกสาวก็ย่างนำ ย่างออกก่อนแล้วเทิงๆ พุ้น นี่ก็เป็นทางขึ้นไปนะครับ เขาเจ้าไหว้อยู่เทิงภูนะครับ นี่ก็มาฮอดงานแล้วครับ งานประเพณีไหว้ปู่
ว่าแล้ว
ยืมสะพานสกรูดำยังยืนบ่
สกรูดำยัง
มื้อนี้คนก็บ่ทันได้ขึ้นมาหลายเนาะครับ ทยอยทยอยขึ้นมา มาขอพรปู่นะครับ มาขอฟ้าขอฝน ปู่รักสมรักษาหมู่บ้านเนาะครับ ก็มีรำถวายนำนะครับ มีรำถวาย
บัวมากับลูกสาว
อยู่แถวบ้านเอิ้นเลี้ยงปู่เนาะครับ แถวบ้านเลี้ยงปู่ ลงไปแล้วก็สิมีหมอลำ หมอลำก็สิอยู่ข้างเฮือนผมล่ะครับ อยู่ข้างหนองเนาะครับ บัดนี้ก็สิได้ลงแล้วครับ ลงเมือบ้านก่อน เตรียมการอยู่ข้างล่างต่อครับผม สิพาไปเบิ่งหมอลำนะครับ หลังจากเลี้ยงปู่นะครับ เลี้ยงปู่เสร็จแล้ว ฝนก็ตกลงมาบักแฮงเนาะครับ น้ำเต็มไฮ่นาอยู่ หลังจากประเพณีเลี้ยงปู่หลุบเนาะครับ ปู่คู่บ้านคู่เมือง แถวอำเภอภูผาม่านเนาะครับ ฝนก็ตก เทิงตกแฮง เทิงตกโดนเนาะครับ แล้วก็บ่มีลม มีแต่ฝนล้วนๆ เนาะครับ ตกตั้งแต่ตี 2 นะครับ ตี 2 กว่าๆ นะครับ จนว่า ผมว่าสอดแจ้งพุ้นล่ะครับ น้ำก็หลายเนาะครับ น้ำก็เต็มไฮ่นงไฮ่นาพุ้นล่ะ